ตอนที่ 1089 สมาคมนั้นแข็งแกร่งมากๆ ซึ่งเหลียนเทียนเองก็รู้ดี ดังนั้นแม้ว่าภายนอกเขาจะดูเหมือนว่าไม่เห็นพวกมันอยู่ในสายตา แต่ว่าภายในใจของเขานั้นไม่ได้ประมาทเลยแม้แต่น้อย อีกฝ่ายเป็นถึงขุมพลังที่แข็งแกร่ง เป็นระดับแนวหน้าของสวรรค์ชั้นนี้ แถมยังมีจักรพรรดิโกลาหลเป็นตัวคอยสั่งการอยู่เบื้องหลัง ดังนั้นเราต้องรีบเพิ่มความแข็งแกร่งให้กับตัวเอง เขาได้ส่งเสียงออกมา จระเข้เบญจธาตุและหลิงหยุนต่างก็พยักหน้าของพวกเขาเพราะแม้ว่าพลังภายนอกจะพอเป็นตัวช่วยได้ แต่สุดท้ายแล้วความแข็งแกร่งของตัวเองมันก็สำคัญที่สุด มีเพียงตัวเองแข็งแกร่งขึ้นเท่านั้น ถึงจะเรียกได้ว่าแข็งแกร่งอย่างแท้จริง ไม่งั้นแล้วพวกเราก็จะทำอะไรไม่ได้อยู่ดี และพวกเราจะไปทำอะไรกันดีล่ะ หลิงหยุนได้ถามออกมา หลินเทียนคิดอยู่ครู่หนึ่ง ก่อนจะมองไปที่ท้องของตัวเอง แล้วพูดออกมาว่า หาแหล่งพลังฉี หรือไม่ก็ขุดหาเส้นชีพจรเทวะกันให้เร็วที่สุด มันเป็นเพราะช่วงที่เขาเพิ่งได้รับไข่เทพมาจากสวรรค์ชั้นที่ 4นั้น เจ้าหนูนี่ช่วยชีวิตของเขาเอาไว้หลายครั้ง แต่จนถึงตอนนี้มันก็ยังไม่ฟักออกมา เป็นเพราะมันได้รับพลังฉีไม่เพียงพอ นี่จึงทำให้เขารู้สึกผิดมากๆ ดังนั้นเมื่อเขาอยู่ในเขตแดนปรินิพพาน และก้าวมาถึงสวรรค์ชั้นที่ 9 เขาจึงได้แต่คิดว่าควรจะหาแหล่งพลังฉีที่ทำให้เจ้าหนูนี่ฟักออกมาได้สักที เมื่อฟังจากคำพูดและท่าทางของหลินเทียนแล้ว ดวงตาของจระเข้เบญจธาตุก็ได้แต่เป็นประกายออกมา เพราะพอจะเดาความคิดของเขาได้ จึงพูดออกมาว่า งั้นก็ดี หากว่าพบกับเส้นชีพจรเทวะ ตั้งแต่อยู่ในสวรรค์ชั้นที่ 8นั่น เจ้าหนูก็คงได้ฟักออกมาแล้ว แถมข้าและเจ้าโจรหื่นนี่ก็จะได้ตัดผ่านไปยังเขตแดนปรินิพพานเหมือนกัน ยิ่งไปกว่านั้น จากสัญญาณทั้งหมดก็แสดงให้เห็นแล้วว่าที่มาของเจ้าหนูนี่มันไม่ธรรมดามากๆ หากว่าฟักออกมา มันก็จะต้องสุดยอดมากๆ น่าจะแข็งแกร่งยิ่งกว่าเราซะอีก มันได้พูดออกมาด้วยดวงตาที่เป็นประกายว่า เมื่อถึงตอนนั้นแล้ว เจ้าหนูน้อยก็จะไม่ต่างจากเครื่องรางที่คอยคุ้มครองพวกเรา หลินเทียนได้พยักหน้าของเขา เพราะเขาเองก็คิดแบบเดียวกัน แต่สิ่งที่เขาต้องการที่สุดคือ อยากให้เจ้าหนูนี่ฟักออกมาลืมตาดูโลก และเคลื่อนไหวด้วยตัวเอง เฮ้ หลิงหยุนได้หันมองออกไปทางหลินเทียน และจระเข้เบญจธาตุก่อนจะมองกลับไปทางหลินเทียน และอดแสดงสีหน้าเปื่อยๆออกมาไม่ได้ เจ้าหนูหลิน เจ้าหนูที่อยู่ในร่างกายของเจ้า มันหมายความว่าไงงั้นหรือ ไหนลองเล่ามาสิ มันเป็นเพราะก่อนหน้านี้จระเข้เบญจธาตุเคยพูดเรื่องของเจ้าหนูนี่ในสวรรค์ชั้นที่ 8 มาก่อน แต่ก็ยังไม่ได้อธิบายเรื่องราวทั้งหมดออกมา เขาจึงรู้สึกสงสัยมากๆ และเมื่อได้ยินอีกครั้ง เขาจึงรู้สึกคันตามเนื้อตามตัว ด้วยความรู้สึกอยากรู้อยากเห็น เมื่อต้องเผชิญหน้ากับสายตาของหลิงหยุนแล้ว หลินเทียนก็ไม่ลังเลเลย ที่จะบอกเล่าเรื่องราวต่างๆออกไป หลิงหยุนที่ได้ยินคำอธิบายเหล่านี้ก็ได้แต่ผงะไปพลางส่งเสียงออกมาว่า ดูเหมือนเจ้าหนูที่อยู่ในร่างกายของเจ้า มันจะสุดยอดมากๆเลยนะ ใช่แล้วล่ะ หลินเทียนได้ตอบกลับไป ขนาดยังไม่ทันฟักออกมา เพียงแค่กลิ่นอายที่ส่งออกมา ก็ทำให้ผีประหลาดที่อยู่ในเขตแดนปรินิพพานต้องหวาดหวั่นแต่ตอนที่อยู่ในตำหนักแห่งความตาย เจ้าหนูเองก็ได้แสดงพลังที่ไม่ธรรมดาออกมา ให้พูดตามตรงแล้ว หากจะบอกว่าเจ้าหนูเป็นทายาทของมังกร ก็ยังคงจะเชื่ออย่างสุดใจด้วยซ้ำ แล้วจะรออะไรกันอยู่เล่า รีบไปขุดหาเส้นชีพจรเทวะโดยทักษะฝังมังกรกันเร็ว จะได้ให้เจ้าหนูนี่เกิดมาสักทีข้าและเจ้าจระเข้หื่นจะได้ตัดผ่านเขตแดนปรินิพพานไปด้วยกัน นี่มันเรียกได้ว่าฆ่านกสามตัวในการโยนหินแค่ก้อนเดียวชัดๆหลิงหยุนได้กำหมัดเอาไว้ เพราะเขารู้ก่อนหน้านี้แล้วว่าหลินเทียนนั้นเชี่ยวชาญทักษะฝังมังกรทำให้เขาตื่นเต้นเป็นอย่างมาก หลินเทียนได้พยักหน้าของเขา แต่ความจริงแล้ว เขาเองก็ได้ใช้เวลาสำรวจพื้นที่โดยรอบอยู่ตลอดทาง แต่ก็พบว่าไอ้เจ้าสิ่งของอย่างเส้นชีพจรเทวานั้น มันหาได้ยากมากๆ มันไม่ใช่ว่าอยากจะได้ก็ได้มา เปลี่ยนที่กันเถอะ เขาได้พูดออกมา จระเข้เบญจธาตุและหลิงหยุนก็ไม่ลังเลเลยที่จะหันออกไปทางอื่น พร้อมๆกับเขา ช่วงหลายวันหลังจากนั้น พวกเขาก็พากันเดินผ่านสถานที่ต่างๆ มากมาย พร้อมพบกับคริสตัลวิญญาณคริสตัลนิรันดร์รวมไปถึงเส้นชีพจร และเส้นชีพจรนิรันดร์ทว่ามันก็ยังไม่เพียงพอจะเทียบเท่ากับเส้นชีพจรเทวะได้เลยแม้แต่น้อย นี่เจ้าหนูหลิน ก่อนหน้านี้เราได้คริสตัลวิญญาณ จากการทำลายล้างฐานที่มั่นในสวรรค์ชั้นที่ 8 ของพวกมันไปแล้ว ด้วยจำนวนคริสตัลพวกนั้น รวมกับที่พวกเราขุดมาได้ในตอนนี้ มันก็น่าจะเพียงพอแล้วนะ หลิงหยุนได้ส่งเสียงออกมา หลินเทียนได้ส่ายศีรษะของเขา พร้อมกับพูดว่ามันยังขาดอีกบานเลยล่ะ จากการคำนวณของเขาแล้ว แม้ว่าเจ้าหนูกำลังจะเกิดขึ้นมา แต่มันก็น่าจะใช้พลังฉีประมาณครึ่งหนึ่งของเส้นชีพจรเทวะ ดังนั้นคริสตัลวิญญาณไม่กี่ล้านก้อน มันยังเทียบไม่ได้กับเสี้ยวหนึ่งด้วยซ้ำขนาดแค่ฟักยังต้องใช้ขนาดนั้นเลยงั้นหรือ นี่มันอะไรกัน ลิงหยุนได้แต่กรอกตาของเขาไปมา พร้อมๆกับเห็นได้ถึงความพิเศษของเจ้าหนูนี่ เอาล่ะ เราไปกันต่อเถอะจระเข้เบญจธาตุได้ส่งเสียงออกมา หลินเทียนได้หมุนวนเก็บวิชาฝังมังกรของเขา พร้อมทั้งเดินออกไปยังพื้นที่ต่างๆ โดยที่แผ่ตาประทับมังกรออกไปรอบทิศทาง พริบตา เวลาก็ผ่านไปอีก3วันเต็ม ช่วง3วันมานี้ เขาได้พบกับคริสตัลวิญญาณอยู่มากมาย แต่ก็ยังไม่พบวี่แววของเส้นชีพจรเทวะเลยแม้แต่น้อย เพราะถึงอย่างไรมันก็เป็นเส้นชีพจรที่หาได้ยาก รองลงมาจากเส้นชีพจรมังกรบรรพกาลเลยก็ว่าได้ บุ้ม และมันเป็นตอนนี้เองที่ทวีปทางตะวันตกได้เกิดการสั่นไหวอย่างรุนแรง เสมือนกับเกิดแผ่นดินไหวครั้งใหญ่ ก่อนที่จะมีกลุ่มหมอกสีดำเข้มพวยพุ่งขึ้นมาทะลุผ่านม่านฟ้า เหมือนกับประตูสู่ขุมนรกได้ถูกเปิดออก โดยที่มีเสียงร้องโหยหวนของผีร้าย ถูกส่งออกมาในเวลาเดียวกัน มันเป็นแค่ชั่วพริบตาก่อนที่ม่านฟ้าจะถูกย้อมด้วยสีดำเข้ม ให้ความรู้สึกขนหัวลุก พลังหยินอันเข้มข้น ขนาดนี้นี่มันอะไรกัน หลิงหยุนได้แต่ผงะไป จระเข้เบญจธาตุเองก็อดแสดงสีหน้าที่ประหลาดใจออกมาไม่ได้ ก่อนจะหันมองออกไปด้วยท่าทางที่ตกตะลึง นั่นมันเทือกเขาไทซูหนิง เทือกเขาไทซูงั้นหรือ หลิงหยุนได้แต่ผงะไป ก่อนจะพูดออกมาด้วยสีหน้าที่เปลี่ยนไปว่า ก่อนหน้านี้เคยได้ยินอาจารย์ของข้าบอกว่า มันเป็นสถานที่ต้องห้าม ใช่แล้วจระเข้เบญจธาตุได้พยักหน้าของมัน พร้อมกับพูดต่อด้วยน้ำเสียงทุ้มต่ำว่า มันเป็นพื้นที่กว้างมากๆ แถมยังเต็มไปด้วยอันตรายมากมาย ซึ่งภายในได้ฝังตัวตนระดับกึ่งจักรพรรดิเอาไว้นับไม่ถ้วน เราไปที่นั่นกันเถอะ อยู่ดีๆ หลินเทียนก็ส่งเสียงออกมา เขาได้หันมองออกไปด้วยสายตาที่เปล่งประกายเป็นอย่างมาก ใจเย็นนะเจ้าหนู ที่นั่นน่ะ มันไม่น่าอภิรมย์เท่าไหร่หรอกนะ ด้วยความหนาแน่นของพลังหยินขนาดนี้ มันจะต้องมีอะไรอยู่ด้านใต้แน่ๆ มันเสี่ยงเกินไป แถมสิ่งที่จำเป็นสำหรับเราในตอนนี้ คือการทำให้เจ้าหนูที่อยู่ในตัวของเจ้าฟักออกมาให้เร็วที่สุด ไม่ใช่สร้างความวุ่นวายจระเข้เบญจธาตุคิดว่าหลินเทียนต้องการจะไปหาสมบัติที่นั่น หลินเทียนได้ส่ายศีรษะพร้อมๆกับหันมองออกไปทางกลุ่มหมอกเหล่านั้น แล้วพูดขึ้นมาว่า ที่นั่นมีเส้นชีพจรเทวะอยู่ แม้ว่ามันจะดูเหมือนกับประตูนรกทว่าข้าสัมผัสได้ถึงพลังฉีที่แม้จะเบาบาง แต่มันก็บริสุทธิ์ยิ่งกว่าเส้นชีพจรปีศาจหลายร้อยเท่า มันมีเพียงแค่ความหนาแน่นของเส้นชีพจรเทวะเท่านั้นที่จะปล่อยออกมาแบบนี้